เอา นานๆมารวมตัวกันที มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอกาสแบบนี้ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
จะได้มีลิง
เออ
เอา
ใช่
ตกเป็ด
เอองานเศร้างานโศกไม่เอาเนาะเรามารวมตัวกันแบบ จัดลิเก <laughs> ใครจะจัดเดี๋ยวไปร่วมด้วย
โอ้ยใหญ่ปวดเสียบตรงนี้มันเสียบข้าง แท่งที่มันเป็น
อาปากกว้าง อาปากกว้าง อ้ามนี่แล้วก็เคี้ยว
เอาไม้ไว้น้ำเด้อไม่เสียบ
ยกนิ้ว
อืม
เอาข้างออกเลย
ครับถ้าไปสวยงามเราก็เสียบตรงนี้แต่ตัวนี้ไม่เสียบนะครับเข้าปากเลย
โอ้โหเข้าปากเร็วจังโอ้โหตามไม่ทันเลยเมื่อกี้เนี่ยค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมารีวิวการกินเมี่ยงคำกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะเราต้องมีใบพลูก่อนใบชะพูก่อนใบชะพูก็จะหน้าตาประมาณนี้
ไผ่เลิศ
พระอีเลิศบ้านเฮากับสิเอิญพระอีเลิศภาษาไทยกับสิเอิญว่า
ใส่มือ
ใส่มือของไผของมันเนาะ สะอาดไผสะอาดมัน
อยากใส่ไหนก็ใส่ไปเลย
ตามใจอันนี้ เราก็ใส่มะนาวค่ะมะนาวเราก็จะหั่นเป็นปะลูกเต๋าแล้วก็มีหอมแดงค่ะ หอมแดงซอย
ถั่ว
ถั่วลิสงคั่ว
แล้วก็เป็น
มะพร้าว
เคี่ยว
มะพร้าว
เป็นมะพร้าวคั่ว
แล้วก็
ตามด้วย
พริกขิง
ขิงหั่นซอย
ถ้าชอบเผ็ดๆก็ใส่พริก ใส่กระเทียมถ้าไม่ชอบก็ใส่แบะ
ตาม
น้ำตาลแบะ
ตามสูตรก็ดีกว่า
เอาแม็กเย็บได้ป่ะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวชิมก่อน
แบะแซนี่เขาต้องตักก็ทาให้มัน ติดใบชะพู เอ็ดกลางก็ได้แล้วกันบ๊อบบ๊อบบ๊อบ
หัวท้ายก็ได้
หัวท้าย แล้วก็
มันจะเป็นกาวนะเหนียว
แล้วก็ห่อให้มันสวยๆมันได้สวย
คล้าย
ถ้าห่อไม่สวยก็เข้าปากไปเลย
อ้าว
นี่เลย
รีวิวการกิน
มันจะเป็นกาว
เมี่ยงคำ
เราลองทำท่าวิธีการกินหัวเสียบต้องเสียบไม้ไง
ผู้ดีแล้ว
โอ้ยใหญ่ปวดเสียบตรงนี้มันเสียบข้าง แท่งที่มันเป็น
อาปากกว้าง อาปากกว้าง อ้ามนี่แล้วก็เคี้ยว
เอาไม้ไว้น้ำเด้อไม่เสียบ
ยกนิ้ว
เอาข้างออกเลย
ก็ผสมแบบ
เคี่ยว
แบะแซเนาะอันนี้ก็ผสมแบะแซมถึงจะเหนียว
แล้วใส่เครื่องปรุง
แล้วก็พอนี้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงมาอ้าวพนักงานใส่เครื่องปรุงเพื่อให้ด้วย
มีถั่ว
มันถึงจะไม่
มะพร้าวทอด มีหัวหอมแดง มีมะนาวแถมเม็ดหนึ่งเม็ด แล้วก็ขิง
ขิงอ่อน
ตามไปด้วยห่อแล้วก็กิน
ตามไปด้วยอยากมันน้อยไปหน่อยใส่ถั่วนิด
ฟันอย่างนี้
แล้วก็มันจะได้ติดเนาะ เออใช่นี่แหละ
เขาก็พับก็มันสวยงามไป
ครับพับไปสวยงามเราก็เสียบตรงนี้ แต่ตัวนี้ไม่เสียบนะครับ เข้าปากเลย
แย่งกันกินนี่อร่อยนะ
และไม่สวยเลย ใครมาเนาะ แค่นี้แหละ ก็หอม หอม แล้วก็ห่อ
มากินเมี่ยงคำ
ไปไหนมา นี่
เนี่ย
โอ้โหเข้าปากเร็วจังโอ้โหตามไม่ทันเลยเมื่อกี้เนี่ย very good ไหม very good
พูดแบบ
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปรวมญาตินานๆจะเจอกันที รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ